เจ็ด ปีที่แล้วนะฮะจบอันดับที่ สาม ของเอเชียนะครับและนักเตะในชุดนั้นครับก็ได้ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทย หกเซียนเนี่ยไม่ได้เป็นตัวหลักตัวจริงแล้วนะครับไม่ได้เป็นชุดหนึ่งแล้วถือว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีการวางแผนที่ดีนะครับในการต่อยอดทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับโดยการสร้างชุด B หรือว่าสร้างชุดดาวรุ่งขึ้นมาเพื่อที่จะทดแทนรุ่นพี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมก็ยังคงเล่าเรื่องราวของวงการฟุตซอลทีมชาติไทยครับทีมชาติไทยนะฮะในการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ทีมชาติไทยนะครับมีเหล่าหกเซียนของวงการฟุตซอลนะครับมาร่วมแข่งขันนะครับก็หลายต่อหลายคนมิเกลโรดริโก้เรียกมาใช้งานนะครับศุภวุฒิเถื่อนกลางทางด้านของอภิวัฒน์แจ่มเจริญกฤษดาวงแก้วกัปตันช้างนะครับรวมไปถึงจิรวัฒน์สอนวิเชียรนี่เป็นสี่รายนะครับจากหกเซียนฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่ร่วมต่อสู้กับวงการฟุตซอลมาอย่างยาวนานนะครับก็มาเล่นที่ฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็อีกสองรายเนี่ยก็ไม่ได้มาในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือจ่าต๊อปนะครับเจษฎาชูเดชแล้วก็อีกรายหนึ่งก็กลายเป็นตำรวจไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือณัฐวุฒิหมัดยะลานั่นเองนี่คือหกเซียนในวงการฟุตซอลเลยนะฮะซึ่งทั้งสี่รายหกเซียนเนี่ยไม่ได้เป็นตัวหลักตัวจริงแล้วนะครับไม่ได้เป็นชุดหนึ่งแล้วแต่ชุดหนึ่งของทีมชาติไทยในชุดนี้กลายเป็นอดีตดาวรุ่งครับเป็นอดีตนักเตะที่อยู่ในชุด B เป็นอดีตนักเตะที่อยู่ในชุด ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยที่ได้ก้าวขึ้นมาครับมิเกลโรดริโกใช้เป็นชุดหนึ่งของทีมชุดนี้แล้ว สาม จาก สี่ รายที่เป็น outfield เนี่ยมาจากชุด ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับนี่คือเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปเล่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับน่าสนุกเลยฮะขอนะครับอยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับตอนนี้ก็เกือบเกือบ ห้าหมื่น Subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับในชุด ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียต้องย้อนกลับไปครับสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในชาตินะครับชาติแรกๆเลยของโลกนะครับที่สร้างชุด B หรือว่าชุดดาวรุ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่าชุด B ครับโดยทีมชาติไทยในชุด B เนี่ยนะครับคุณบิ๊กป๋อมนะครับอดิศักดิ์เบญจสิริวัลเนี่ยก็พยายามที่จะมีทีมชาติไทยสองชุดชุด A เนี่ยแข่งขันในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียตอนที่จะไปคัดฟุตซอลโลกไปแข่งขันฟุตซอลโลกอยู่แล้วแต่ว่าบิ๊กป๋อมเนี่ยก็มีความคิดครับที่เฮ้ยมันต้องต่อยอดนักเตะนะครับก็เลยสร้างชุด B ขึ้นมาครับแล้วเวลาที่ชุด B แข่งขันเนี่ยก็จะแข่งขันขนานไปกับชุด A โดยชุด B เนี่ยจะได้โอกาสนะครับในการแข่งขันฟุตซอลที่เป็นรายการอุ่นเครื่องนะครับรายการอุ่นเครื่องในประเทศไทยหรือรายการในระดับชิงแชมป์อาเซียนฮะโดยที่จะได้โอกาสที่จะติดทีมชาติไทยไปแข่งขันในชิงแชมป์อาเซียนชุด B ที่มันเห็นชัดๆก็คือในชุดช่วงประมาณปี สองพันแปด ครับปี สองพันแปด เนี่ยทีมชาติไทยมีการสร้างชุด B ก็คือนำดาวรุ่งฮะได้ไปแข่งขันในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนในปี สองพันแปด นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปแข่งขันในเกมระดับ ซีเกมส์นะครับที่มีการแข่งขันในในบางครั้งนะครับซีเกมบางครั้งก็จะมีฟุตซอลด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้ถือกำเนิดครับนักเตะที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักตัวจริงของทีมฟุตซอลโต๊ะเล็กทีมชาติไทยอย่างกัปตันช้างครับกฤษดาวงแก้วนะครับแล้วก็มีจิรวัฒน์สอนวิเชียรมีศุภวุฒิเถื่อนกลางศุภวุฒิกับกัปตันช้างเนี่ยโอ้โหมาจากราชบุรีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีอภิวัฒน์แจ่มเจริญแล้วก็ไปบวกกับเจษฎาชูเดชณัฐวุฒิหมัดยะลานอะไรประมาณนี้นะครับก็กลายมาเป็นเหล่าเซียนของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยแล้วก็ยืนหยัดอยู่กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวหลักตัวจริงในศึกฟุตซอลโลกตั้งแต่ตอนที่ทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบหก แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับที่ไปแข่งขันที่ลิทัวเนียในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ครั้งนี้ก็ยังมีตัวจากทีมชุด B ในคราวนั้นเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังมาอยู่นะครับในทีมชุดนี้อย่างศุภวุฒิอย่างกัปตันช้างอะไรประมาณนี้ซึ่งการสร้างชุด B เนี่ยก็คือการต่อยอดนะครับต่อยอดไม่ให้มีรอยต่อไม่ให้มีช่องว่างของรอยต่อระหว่างการที่ตัวหลักตัวจริงโรยลาลงไปและในช่วงเวลาที่ทีมชุดใหญ่นะครับกำลังใช้ศุภวุฒิกำลังใช้กัปตันช้างจิรวัฒน์อะไรประมาณนี้นะครับเจ้าเนิร์สอะไรประมาณนี้ทีมชาติไทยครับในปี สองพันสิบเจ็ด ครับก็มีการสร้างทีมชุด B แต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้ทีมชุด B ที่เรียกว่าชุด B แล้วแต่เป็นชุดที่เรียกว่าชุด ยู ยี่สิบ ครับตอนนั้นเนี่ยทีมชาติไทยนะครับประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตซอล ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตซอล ยู ยี่สิบ ที่จัดขึ้นครั้งแรกนะครับภายใต้สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย เอ เอฟ ซี เนี่ยจัดครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้ทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับโดยคัดสองทีมได้ไปแข่งขันใน Summer Youth Olympic ก็คือเป็นโอลิมปิกของเยาวชนที่บัวโนสไอเรสนะครับประเทศอาร์เจนตินาในปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะฮะโดยทีมชาติไทยจบการแข่งขันในครั้งนั้นเนี่ยอันดับที่สามน่าเสียดายครับโดยการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด นะครับทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A นะครับกลุ่มเดียวกับอิรักอัฟกานิสถานมาเลเซียบาเรนแล้วก็บรูไนนะครับทีมชาติไทยเริ่มต้นเนี่ยชนะมาเลเซีย ห้าสอง ตามด้วยชนะบาเรน สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะบรูไน สิบศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะอัฟกานิสถาน แปดหนึ่งโหเจ้าเหม็ดยิงสี่ลูกนะครับในเกมวันนั้นแล้วก็ไปแพ้อิรัก สามเจ็ด ครับทำให้ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับที่สองของกลุ่มนะครับแล้วก็ไปเจอกับอินโดนีเซียและเราก็สามารถเอาชนะได้นะครับที่บางกอกอารีนานะฮะสี่ประตูต่อสองแล้วก็ไปเจอนะครับกับทีมชาติอิหร่านซึ่งสนุกมากครับเกมนั้นเพราะว่าถ้าใครชนะเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและก็ได้ไปยูทโอลิมปิกครับแต่ว่าเราไปแพ้ใน ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับเจ็ดประตูต่อห้าแพ้อิหร่านแบบสนุกเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไปชิงที่สามกับอุซเบกิสถานแล้วก็ชนะไปได้แปดประตูต่อหนึ่งทำให้ทีมชาติไทยใน ยู ยี่สิบ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะฮะจบอันดับที่สามของเอเชียนะครับและนักเตะในชุดนั้นครับก็ได้ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยค่อยๆก้าวขึ้นมาฮะหลังจาก สองพันสิบเจ็ด ปุ๊บหลังจากนั้นก็เริ่มได้ชิมลางในทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนก่อนนะครับได้ไปแตะชิงแชมป์อาเซียนก่อนแล้วพอชิงแชมป์อาเซียนเฮ้ยตัวไหนผ่านตัวไหนดีก็ได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียชุดอายุไม่เกินยี่สิบปีในคราวนั้นทีมชาติไทยฮะโค้ชก็คือมิเกลโรดิโก้นี่แหละครับที่คุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยและคุมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ในคราวนั้นหลังจากนั้นมิเกลโรดิโก้ก็มีการแยกทางกับทีมชาติไทยครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่กลับมาฮะกลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งในปีนี้แล้วก็คว้ารองแชมป์เอเชียนะครับในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ได้ไปฟุตซอลโลกที่อุซเบกิสถานโดยมิเกลโรดิโก้นะครับในครั้งนั้นเนี่ยเรียกนักเตะยี่สิบรายที่ไปแข่งขัน ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียและนักเตะยี่สิบรายนั้นนะฮะมีอยู่สามรายที่ได้เป็นตัวหลักตัวจริงในชุดหนึ่งในศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ฮะนั่นก็คือเจ้าเม็ดครับอันนี้โอ้โหไม่ต้องสงสัยแล้วครับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับคนที่สองคือรณชัยจูนวงสุขนะครับนี่ก็สามารถยิงประตูในการแข่งขันในครั้งนี้ได้ยิงประตูครั้งแรกในชีวิตของรณชัยจูนวงสุขเลยนะฮะในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกแล้วก็อีกรายหนึ่งนั่นก็คือสลาวุธพลพฤกษ์ครับนี่ก็เป็นอดีตกองหน้าตัวเป้านะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอเม็ดเป็นตัวเป้าเขาก็ลงมาเล่นเป็นตัวกลางแล้วก็เป็นตัวริมเส้นนะนี่คือสามรายนะครับที่เป็นตัวหลักตัวจริงของทีมชุดหนึ่งของมิเกลโรดริโกในทีมชุดใหญ่ตอนนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นตัวหลักตัวจริงครับที่อยู่ในชุด ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับน่าเสียดายนะครับคนหนึ่งก็คือปานัทกิติพานุวงศ์เนี่ยครั้งนี้นะครับเกือบนะครับได้ไปฟุตซอลโลกแต่ว่าถูกตัดตัวออกนะครับถ้ามีเนี่ยมีปานัทอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหก็จะเป็นสี่รายเลยฮะที่เป็นนักเตะ outfield ที่ได้อยู่นะครับตั้งแต่ ยู ยี่สิบ ที่มิเกลเคยทำเมื่อเจ็ดปีที่แล้วแล้วก็มาเล่นฟุตซอลโลกร่วมกันแต่ตอนนี้มีสามรายอย่างที่ผมบอกไปจริงๆแล้วเกือบจะมีอีกหนึ่งรายนะครับนั่นก็คือเจริญพงษ์ประสานสัตว์นะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูโดยผู้รักษาประตูรายนี้เนี่ยถูกเรียกนะครับไปสมทบนะครับกับทีมชาติไทยฟุตซอลในฟุตซอลโลกในครั้งนี้นะครับเพราะว่ามีความกังวลว่าอรุษเสนบัตรเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่อุ่นเครื่องกับกัวเตมาลานะครับจะหายไม่ทันแต่สุดท้ายอรุษเสนบัตรก็หายทันนะครับก็ทำให้สุดท้ายก็ส่งชื่ออรุษเสนบัตรแล้วก็คทาวุฒิหานคำพานะครับเป็นสองผู้รักษาประตูก็ทำให้เจริญพงษ์เนี่ยก็ต้องกลับมาก่อนนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่เจริญพงษ์ก็ต้องกลับมาก่อนเนาะแล้วก็นอกเหนือจากเจริญพงษ์ปานัทเจ้าเม็ดนะครับแล้วก็สลาวุธเนี่ยก็มีนักเตะอีกหลายรายนะครับที่ปัจจุบันก็ยังมีชื่อนะครับวนเวียนอยู่ระหว่างทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่แล้วก็ทีมชาติไทยในการอุ่นเครื่องอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักตัวจริงขนาดนั้นแต่ว่าก็วนเวียนแวะเข้ามานะครับตอนอุ่นเครื่องบ้างตอนชิงแชมป์อาเซียนบ้างนะครับก็นี่คือเรื่องราวนะครับที่ถือว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีการวางแผนที่ดีนะครับในการต่อยอดทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับโดยการสร้างชุด B หรือว่าสร้างชุดดาวรุ่งขึ้นมาเพื่อที่จะทดแทนรุ่นพี่นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า หลังจากทัวร์นาเมนต์นี้ผมก็เชื่อว่านักเตะอย่างเจ้าเนิร์สนะครับทางด้านของจิรวัฒน์ สอนวิเชียร ศุภวุฒิเถื่อนกลางกฤษดาวงแก้วอภิวัฒน์แจ่มเจริญก็เลขสามกลางๆเลขสามเกือบจะปลายๆแล้วนะฮะสามหก สามเจ็ดกันแล้วก็มีโอกาสครับที่พวกเขาจะวางมือนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เล่นทีมชาติไทยหลังจบทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลโลกตอนนี้แหละฮะพวกเขาเหล่านี้แหละครับก็จะขึ้นมาเป็นตัวหลักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจริงๆจริงๆก็ตัวหลักแล้วแหละเพราะว่าเป็นชุดหนึ่งไปสามคนแล้วนะครับจาก ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับเป็นการเติบโตของทีมชาติไทยในฟุตซอลที่เป็นระบบครับผมว่าน่าจะเป็นระบบแล้วก็ได้รับการชื่นชมจากวงการฟุตซอลในต่างประเทศนะครับว่าเออทีมชาติไทยเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยความอาจจะเรื่องของความสามารถเทคนิคหรือว่าความสามารถเฉพาะตัวเทคนิค basic อะไรเงี้ยถ้าเราไปเทียบกับสเปนโปรตุเกสบราซิลหรือคาซักที่ตัวโอนบราซิลเนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้หรืออิหร่านก็ตามทีแต่ว่าเราก็สู้ด้วยจังหวะของเราเราก็สู้ด้วยสิ่งที่เรามีนะครับแล้วก็พยายามสร้างบุคลากรพยายามสร้างเพชรเม็ดงามเม็ดใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อที่จะต่อยอดให้วงการฟุตซอลไทยเนี่ยมันยังอยู่ได้แล้วเราก็อยู่ได้ดีตอนนี้เราอยู่อันดับที่เก้าของโลกและเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ได้อีกหนึ่งสมัยด้วยตัวผู้เล่นที่เคยเป็น ยู ยี่สิบ ในชุดชิงแชมป์เอเชียที่จบที่สามนั่นเองนะฮะนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ฟังกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ก็เกือบเกือบ ห้าหมื่น sub แล้วขอบคุณทุกท่านนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ